างคนเขาก็เรียกว่าทาวน์โฮมทรงอิสระนะครับทรงที่ผนังเนี่ยมันไม่ติดกับบ้านใครเลยนะครับแต่เราจะเชื่อมโครงสร้างชั้นใต้ดินของเราเนี่ยคานคอดินเนี่ยเป็นโครงสร้างเดียวกันหมดเลยนะครับแบบนี้นะฮะสังเกตนะครับ เอส หนึ่ง ถึง เอส ห้า ที่ถือว่าเป็นโครงการเดียวกันนะครับจะกว้างตั้งแต่มุมสุดโครงการไปจนถึงมุมสุดของอาคารเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ สี่สิบ เมตร แต่ละพล็อตที่ดินเนี่ยครับเราก็จะมี setback เนี่ยสองเมตร ที่ทำเป็นช่องเปิดด้านข้างได้นะฮะลองสังเกตครับ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ จะหันหน้ามาทางเดียวกัน โดยที่จะมี setback เนี่ยครับตามกฎหมายเลยที่ สอง เมตรนะครับแต่ชั้น หนึ่ง เราทำสองเมตรแปดสิบ ไว้ เพื่อให้ชั้น หนึ่ง ได้มีสวนเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ชั้นสองเนี่ยเราก็ตามกฎหมายเลยที่ สอง เมตรนะครับมุมซ้ายสุดกับขวาสุดเนี่ยครับจะหันหน้าออกที่ดินนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านแฝดหรือจะเป็นทาวน์โฮมอีกเหมือนเดิมก็ได้นะครับโดยที่จะมี ดี เอส หนึ่ง กับ ดี เอส สอง เนี่ยครับเป็นพล็อตที่ดินที่ค่อนข้างใหญ่แบบนี้นะครับพาณิชยกรรมของเราก็จะได้ใหญ่เหมือนกันนะฮะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับโดยเจ้าตัวทาวน์โฮมทรงอิสระของเราเนี่ยครับเราจะสามารถทำที่ดินของเราเนี่ยได้กว้างมากถึง แปดจุดแปด เมตรเลยนะครับพอเราจอดรถ สาม คันเนี่ยครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็นห้องนั่งเล่นก่อนนะครับที่เชื่อมต่อกับสวนเลยจะมีพื้นที่โล่งของชั้นหนึ่งเนี่ยอีก สองจุดแปด เมตรเลยนะครับพื้นที่ค่อนข้าง